สวัสดีครับ ผมใหม่ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการใช้งานมือถือของผมแล้วกันนะครับ ว่าผมเนี่ยใช้มือถือยังไงบ้าง แล้วก็การใช้แบตเตอรี่ของบริษัท Dissing Thailand เป็นยังไงบ้างแล้วกัน ผมเนี่ยใช้มือถือทั้งหมด สาม เครื่องแล้วกันนะครับ ขอรีวิวก่อนอันนี้ของผมเองนะ ไม่ได้มาอวดว่ามีหลายเครื่องแต่ผมหมายถึงว่าในการทำงานผมเนี่ยต้องใช้มือถือค่อนข้างเยอะจริงๆในการทำงานนะครับ ก็เริ่มกันด้วยที่ตัวที่ผมใช้บ่อยที่สุดเลยแล้วกัน ก็ตัวนี้เป็น OPPO Reno ห้า นะครับ ห้าจี ตัวนี้ผมเพิ่งซื้อได้ประมาณ สอง เดือนแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวที่ใช้หลักๆตามลงมานี้จะเป็นการทำงานเบื้องต้นแล้วก็ดู YouTube แล้วก็ตัวนี้ผมซื้อมา สอง ปีแล้วนะครับ ก็คือบน OPPO F เก้า นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ แล้วก็ถ้า ตัวหนึ่งที่ใช้ในการทำงานเพราะผมต้องดู YouTube ดู การยิงโฆษณาหรือว่าการทำการตลาดต่างๆ ผมก็จะใช้เป็นตัว iPhone 8 plus ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็ ขออธิบายก่อนแล้วกันว่าแต่ละตัวเนี่ยทำงานยังไงบ้าง แล้วก็การใช้แบตเตอรี่ของผมเนี่ยใช้ยังไงบ้าง ผมขออธิบายตัวแรกแล้วกันตัวที่ใช้บ่อยลองลองลงมาจาก OPPO Reno ห้า ของผมแล้วกันนะครับ ก็ เอฟ เก้า ตัวนี้ของผมนะครับ อ่าผมก็ต้องอธิบายก่อนว่าผมซื้อมาทั้งหมด สอง ปีแล้ว แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็การใช้งานค่อนข้างโอเคครับ เมื่อก่อนที่ซื้อมาใหม่ๆก็คือไหลลื่นนะครับ ก็มาถึงจุดที่ผมต้องเปลี่ยนเลยแล้วกันก็คือ แบตเตอรี่ของผมตัวนี้ ตัวนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือกระตุกนะครับ ช้าชาร์จแบตเนี่ย เวลาชาร์จแบตเนี่ย ระยะเวลานานขึ้นกว่าปกติ ปกติตัวนี้นะครับ เอฟ เก้า ของผมเนี่ย OPPO F เก้า ผมจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จแบตจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ นาทีนะครับ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆ และการประมาณนี้ในการใช้งานของผมนะ ไม่ขอเอาจากศูนย์บริการและการในการใช้งานจริงของผมนะ แล้วก็พอปัญหาเกิดขึ้นคือตัวเนี้ย ใช้ระยะเวลาในการชาร์จนะครับ ก็คือ สอง ชั่วโมงกว่าเลยนะครับในการชาร์จนะครับ แต่ละครั้งเนี่ยพอแบตเตอรี่มันเริ่มเสื่อมนะ ปัญหาหลักๆก็คือการใช้แอปพลิเคชันก็กระตุกค้างนะครับ หรือแม้กระทั่งเล่นเกมอยู่เนี่ยบางทีเพื่อนผมเล่นหรือผมเล่นเองเนี่ยเครื่องปกติมันต้องลื่นใช่ไหมครับในการเล่นแต่ ปัญหาคือเวลาเล่นไปอย่าง อาร์ วี เนี่ย หน่วงครับมันหน่วงขึ้นนะครับ เล่นไปลากไม่ไปบ้างตัวไม่เดินบ้างนะครับ ตอนแรกก็โทษอินเทอร์เน็ต แต่ปรากฏว่าอินเทอร์เน็ตมันก็ ห้าจี เนาะโอเคไหมครับ สัญญาณก็ค่อนข้างโอเค Wi-Fi นี่ติดหัวเลย ก็กระตุกก็ค้างนะครับ ก็เลยมาให้ช่างเปลี่ยนปัญหาที่เราไม่เห็นผมไม่เห็นคุณไม่เห็นก็คือแบตเตอรี่บวม นะครับ พอช่างถอดมาคือแบตเตอรี่เริ่มบวมและดันเคสของเราออกมาแล้ว ดันมาเลยนะ แต่เราไม่เห็นอันตรายมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าการทำงานต่างๆของแอปพลิเคชัน หรือว่าการใช้งานมือถือของเราเนี่ย หลักๆก็ใช้งานใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ ประจุทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพหรือเสื่อมสภาพเนี่ย การใช้งานต่างๆก็ ต่ำลงด้วยนะครับ ปัญหาต่างๆก็เกิดขึ้นนะครับ ไฟล์ต่างๆที่เคยเปิดได้กับเปิดไม่ได้หรือว่าค้างหรือช้าประมาณนี้ พอเปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นครับ แล้วก็ ดี เอส แบตเตอรี่ก็คือแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมีรับประกันด้วย เพราะฉะนั้นการรับประกันของเขาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ารับประกันเนี่ยดีมากๆ มีมอกด้วย เดี๋ยวทางเราให้ดูแล้วกัน ก็พอเปลี่ยนแล้วสำหรับตัวนี้ไม่ได้เพิ่มความจุนะ เป็นแบบธรรมดา แต่คุณภาพเนี่ยเท่ากับโรงงานหรือว่าเท่ากับของศูนย์เลยนะครับ ของศูนย์บริการเลยแล้วกันนะครับ ผมกล้าพูดอย่างนั้นเลยนะ เพราะเท่าที่ใช้มาปรากฏว่าเหมือนกับผมซื้อมือถือใหม่นะครับ นั่นก็คือใช้ได้นานขึ้นนะครับ ก็คือแบตเตอรี่เนี่ยจากปกติชาร์จชั่วโมงตอนนี้ก็กลับมาเป็น สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีหรือชั่วโมงกว่าๆถ้าเปิดอินเทอร์เน็ตเปิด Wi-Fi นะ ใช้งานปกติเลย อ่า สิ่งที่ผมเคยอธิบายไปว่ากระตุกค้างเล่นเกมก็ไหลลื่นขึ้นไม่มีปัญหา เพราะแรมหกจิกนะ ผม ผมมั่นใจว่าค่อนข้างโอเคเลย พอเปลี่ยนแล้วประมาณนี้ อ่ะ ต่อมานะครับ อันนี้เป็น iPhone แปด plus นะครับ สำหรับ iPhone แปด plus เนี่ย สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนก็คือเหมือนกันครับ โทรศัพท์เมื่อแบตเตอรี่ของคุณเสื่อมสภาพ หรือมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ แบตบวมต่างๆ คุณไม่เห็นนะครับ แต่ภายในเห็น พอถอดออกมาแล้วเปลี่ยนแล้วเราเพิ่งรู้ว่าแบตเตอรี่บวมหรือค้างนะครับ ก็สำหรับผมที่ใช้ตัวนี้นะ iPhone แปด plus ก็บอกเลยแล้วกันพอ พอเปลี่ยนเนี่ยดีขึ้นเยอะมาก แต่ว่าต้องบอกความจุของแบตเตอรี่ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ความจุอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิแอมป์สำหรับ iPhone แปด plus ปกตินะครับ แต่เพิ่มความจุไปแล้วเป็น สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยที่เปิดให้หลายๆคนดูนะครับ มันเพิ่มขึ้นถึง หกร้อยเก้า มิลลิแอมป์เลย ซึ่งสิ่งที่ดีขึ้นนะครับ สิ่งที่ดีขึ้นเวลาเราใช้งานก็คือกระตุกค้างไม่มีแล้วครับ เล่นเกมไหลลื่นปกติ แล้วก็สิ่งที่ตามมาคือคุณชาร์จและใช้ได้นานมากๆ อย่างผมเนี่ย อย่างผมเองก็คือเครื่องนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้อะไร เพราะว่าผมใช้ iOS ไม่ถนัด บอกไว้เลยนะ ผมใช้ iOS ไม่เก่งไม่ถนัด ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่ก็เป็นเล่นเกมบ้าง ทำงานบ้าง ดูโฆษณาบ้าง หรือทำการตลาดอื่นๆบ้าง ก็จะดูใน iOS ซึ่งระบบปฏิบัติการเขาค่อนข้างเสถียรและดีมาก เวลาดูแล้วก็ใช้งานได้ดีมาก คือผมชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ จริงๆเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ยังเหลือเยอะนะ แต่ผมชาร์จมาแล้วทั้งหมด ห้า วัน ห้า วันก่อนนะครับ ห้า วันก่อนตัวนี้นะ แต่ตัวเนี้ยตอนเนี้ยณถึงตอนเนี้ยยังไม่หมดเลยแบตเตอรี่เหลือๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตามมาอย่างที่บอกไปว่า พอมันเป็นแบตเตอรี่เพิ่มความจุโดยปกติแล้วนะครับ โดยปกติเนี่ยมันอาจจะใช้ระยะเวลาชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่านวัตกรรม iPhone แปด Plus เนี่ยก็คือชาร์จไวขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น สอง ชั่วโมงนะครับ สอง ชั่วโมงนะครับ ในการชาร์จหรือใช้จริงนะ บางคนเนี่ยอาจจะใช้งานน้อยกว่านี้เพราะว่าผมเปิด สี่จี ไว้ตลอด ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเปิด สี่จี หรือว่าเปิด Wi-Fi ไว้ตลอด เพราะฉะนั้นเครื่องนี้จะใช้ระยะเวลาในการชาร์จนานกว่าปกติ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหานะสำหรับผมนะ เพราะผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้ บางทีผมชาร์จไว้ ผมไปอาบน้ำไปทำอะไรนะครับ ก็กลับมาก็เต็มพอดีนะครับ ก็คุณภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าแบตเตอรี่อึดทนขึ้น เหมือนกับ สามสามหนึ่งศูนย์ สมัยก่อนเลยอ่ะถ้าใครไม่เคยเห็นเดี๋ยวมีภาพให้นะครับ แต่ว่าตัวนี้แบตอึดมากๆ ผมกล้าบอกเลยว่าผมใช้งานจริง แล้วก็การที่เขาเป็นมาตรฐานถามว่าเป๊ะไหมเป๊ะมาก เพราะตัวนี้นะครับ iPhone แปด plus ตัวนี้สามารถชาร์จแบบไร้สายได้ด้วย ซึ่งพอเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้ว ก็สามารถชาร์จไร้สายได้เป็นปกติ เพราะช่างบอกว่าใส่แล้วเต็มพอดีเลย เท่ากับแบตเตอรี่ของศูนย์บริการหรือว่าของ iPhone จริงๆเลย และประสิทธิภาพดี ทน และมีใบการันตีใบมอกแบบนี้ก็เลยแบบใช้ได้นานมากๆเลยนะครับ โอเคมาถึงตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัวที่ผมใช้บ่อยที่สุด แล้วก็ดีนะ เครื่องนี้ก็ดี OPPO Reno ห้า ห้าจี นะครับ ก็แต่แต่ตัวนี้ก็คือผมใช้ก็คือไหลลื่นปกติเนาะทำงานด้วยปกติ แต่ว่า Oppo เนี่ยฟังก์ชันเขาโอเคค่อนข้างดี แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนสองเครื่องนี้นะที่ผมที่ผมเจอคือ ผมใช้งานบ่อย แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เจอเนี่ยคือแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ผมต้องชาร์จถึงสองครั้งหนึ่งวันนะ ผมชาร์จถึงสองครั้งเพราะว่าการใช้งานของ OPPO Reno ห้า เนี่ยใช้งานดี แต่ค่อนข้างที่จะกินแบตเตอรี่นะครับสำหรับตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เยอะกว่า ผมบอกเลยว่าเยอะกว่า สอง ตัวที่ผมอธิบายมา แต่ว่าแบตหมดไวมากเลย ก็คือผมชาร์จ สอง ครั้ง ถ้าชาร์จไม่ถึง สอง ครั้งเนี่ย แบตเตอรี่จะหมดไวมากๆ ค่อนข้างไวเลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเปิดในอินเทอร์เน็ตด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาที แต่ถ้าไม่เปิดเลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้น ในการชาร์จ หนึ่ง ครั้งแล้วแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ผมพูดถึงจากประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงร้อยเนี่ยก็ประมาณนี้ระยะเวลาประมาณนี้ แต่ถ้าจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ที่เคยชาร์จก็ไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีก็เต็มแล้ว ผมไปอาบน้ำเสร็จกลับมาก็เต็มแล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่าค่อนข้างจะกินแบตนะครับ อธิบายของ สอง สาม ตัวนี้เลยแล้วกันว่า แล้วก็แบตเตอรี่ของ ดี เอส เนี่ย ดี เอส แบตเตอรี่เนี่ย ทั้งเพิ่มความจุแล้วก็ธรรมดา ถ้าถามความรู้สึกผม ก็คือ หนึ่ง คือเวลาเราเปลี่ยนแล้วกับช่างที่ได้มาตรฐานนะครับ เพราะว่า ดี เอส แบตเตอรี่เนี่ย แบรนด์เนี้ยมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหลายที่มากๆเลย คุณจะไปแทบจะทุกห้างเลยก็ได้นะครับสรรพสินค้าเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีแทบทุกห้างเลยนะครับ ก็ใครอยากรู้ว่ามีที่ไหนบ้าง อยากไปเปลี่ยนนะครับ ก็ดูลิงก์วิดีโอนะครับ ใต้วิดีโอนี้ได้เลย เราแปะลิงก์ไว้เลยนะ ว่าสถานที่ไหนมีรับเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง มีร้านตัวแทนจำหน่ายที่ไหนบ้างก็มีได้เลย แล้วก็ที่มากกว่านั้นครับสำหรับที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นะ แล้วแต่คุณตัดสินใจแล้วกันว่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบไหนดี มันมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อเนาะ แต่ถ้าจะเป็นแบรนด์เนี้ยหนึ่งคือมีการันตี มีใบการันตี มีมอก แล้วก็สามารถใส่แล้วเนี่ยช่างบอกเลยว่าเต็ม นั่นคือเหมือนกับซื้อมาใหม่เลย แบตเตอรี่ตัวนี้นะ อย่างเพิ่มความจุเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปว่า ถ้าเพิ่มความจุสิ่งที่คุณจะเจอตามมาก็คือ จะต้องชาร์จนานขึ้น แต่สำหรับผมไม่มีปัญหาสำหรับคุณนะมีปัญหาหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจว่าหลายๆคนคงไม่มีปัญหา เพราะว่าพอเราชาร์จนานขึ้น แต่เราใช้ได้อึดทนนานมากขึ้น ถ้าใครที่เล่นเกมหนักๆนะครับ เท่าที่ถามมาบางคน สอง วันเลยนะชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งมันก็ดีเพราะว่า หนึ่ง คุณไม่ต้องพก power bank ใช่ไหมครับพก power bank ก็ เยอะอีกใช่ไหมหลายอย่างอีกก็ปรากฏว่าพกโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง คุณก็สามารถใช้ได้ยาวๆเลย เล่นเกมหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆทำงานต่างๆ ก็ใช้ได้ยาวนานเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเลือกแบตเตอรี่ที่ได้มาตรฐานจริง ๆ และแน่นอนในเรื่องของการการันตี มีใบมอกก็ต้องเป็น ดี เอส แบตเตอรี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้การรีวิวของผมกับโทรศัพท์ที่ผมใช้จริง สาม เครื่องก็ประมาณนี้แล้วกัน ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ